เป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะเราต้องใช้เงินทุกเวลาทุกคน เราจะต้องใช้เงินทุกเวลา แล้วเราก็ต้องหาเงินทุกเวลามันผิดเหรอ มันผิดเหรอ มันผิดตรงไหน วงมาเลยมันผิดตรงไหน มันไม่ได้ผิดนะทุกคน เห็นไหมได้นิดได้หน่อยหน่วยสิบร้อยพัน โอ้ยอยู่ได้แล้วไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลาน แล้วก็ไม่ต้องเป็นภาระของพ่อแม่ เนี่ยถ้าไม่ทำมาหากินพ่อแม่ก็นอน นอนลุกไปไหนไม่ได้ ก็ต้องใช้เงินตลอดเวลาทุกคน <coughs> แล้วเราอะไม่หาเงินแล้วเราแล้วเราจะทำอะไรล่ะคะทุกคนหืม เราหาเงินด้วยตัวเองเนี่ยมันมีความสุขมากนะทุกคนว่าไหมมันมีความสุขจริงๆนะจะบอกให้ เหมือนเราเนี่ย <coughs> มีหลาน <coughs> มี <coughs> มีหลานอายุสิบขวบอย่างเงี้ย ไปไหนเนี่ยซื้อเครื่องสำอางทีหนึ่งสี่พันห้าพันบาททุกคนนะ แล้วเขาก็เอามาเก็บไว้ในตู้ เอาเก็บไว้ตามลิ้นชักนะ เออ เราก็บอกไว้เลยว่า หนู จะชอบย่าหรือไม่ชอบเนี่ย หนูไปเรียนแต่งหน้าได้ไหมลูก หนูไปเรียนแต่งหน้านะ เดี๋ยวย่าไปเฝ้า แล้วเรียนแต่งหน้าให้เป็นน่ะ แล้วถามว่าเครื่องสำอางที่ซื้อมาเยอะแยะอะเต็มตู้ไปหมดเลยเนี่ย ทำห้องให้ใหม่ ชั้นนี้ไว้ลิปสติก ชั้นนี้ไว้แป้ง ชั้นนี้ไว้ ไว้เอ่อไว้เอ่อที่ดัดขนตา ไว้ขนตา มันคุ้มไหม มันคุ้มไหมทุกคน และวันหนึ่งงานโรงเรียน คนที่แต่งหน้าเป็นเนี่ย มันจะมีเสน่ห์มาก เวลางานโรงเรียน อุ้ยหนูแต่งหน้าเพื่อนเป็น แต่งหน้าให้คุณครูเป็น มันมีเสน่ห์ไหม มันมีเสน่ห์นะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคน มันเป็นอาชีพได้นะ เราจะรู้ไหมว่าในภายภาคหน้าเราเกิดอะไรขึ้นมา ถูกไหมบางคนมีสินทรัพย์ในกรุงเทพเยอะแยะ แต่วันหนึ่งกรุงเทพถูกน้ำท่วม หรือด้วยอะไรก็แล้วแต่แผ่นดินไหว ความรวยมันจะสลายไปเลยนะ แต่เรายังมีอาชีพเลยที่ติดตัวเรา ไม่ว่าจะเก่งภาษาอังกฤษ ไม่ว่าจะสอนคนเดินแบบได้ ไม่ว่าจะสอนเต้นได้ เนี่ยมันคืออาชีพทั้งนั้นเลยที่มันอยู่ในติดตัวเรา จริงๆ เนี่ยการที่เรามีลูกมีหลานความคิดส่วนตัวนะคะ ถ้าเราไม่มีสมบัติให้เขา เราไม่มีอะไรให้เขาเราเอาวิชาแบบนี้เสริมการเรียนหนังสือไปด้วยเนี่ยแม่ลีว่าถ้าเป็นเด็กผู้หญิงนะ ยังไงเนี่ยตื่นเช้ามาแต่งหน้าเป็นนะวันหนึ่งเนี่ยเราไม่มีเงิน เราจะไปขอคนนู้นคนนี้เขาก็ให้เราแค่ครั้งเดียวนะไปขอเขาอีกเขาก็ไม่ชอบ เราก็ เรามีฝีมือ เราก็ไปรับจ้างแต่งหน้า แค่นี้ก็มีตังค์แล้ว ไม่ต้องคิดเยอะ จบ จริง เจ็บคอ อุ๊ย โหคนสั่ง เดี๋ยวเดี๋ยวแพ็คให้เลยไม่ต้องกลัวค่ะเดี๋ยวแพ็คให้เลยเดี๋ยวแพ็คให้เลยโอ้ยช่วงนี้ก็แบบ จริงๆเห็นไหมบอกแล้วถ้าเราดูแลหน้าตาดูแลร่างกายนะอายุไม่ใช่เรื่องใหญ่ เพราะที่จริงอะร่างกายเราสำคัญมากคุณจะมีเงินมากมายคุณจะมีอะไรเนี่ยในในในสิ่งที่คุณภูมิใจนะแต่สิ่งที่ควรจะภูมิใจที่สุดคืออะไรรู้ไหมร่างกายที่แข็งแรงเพราะร่างกายที่แข็งแรงจะเดินทางไปหาคนที่คุณรักร่างกายที่แข็งแรงก็จะช่วยเหลือคนได้ร่างกายที่แข็งแรงก็จะไม่เป็นภาระของประเทศชาติก็ไม่ต้องอยู่บ้านคนชราไปเอาเงินของของประเทศมามาให้ช่วยเหลือเราจริงไหมบ้านคนชราถ้าไม่มีคนไปช่วยเหลือ อะไรจะเกิดขึ้นนะ ก็ต้องใช้เงินกองกลางบอกทุกคนเลยนะให้รักตัวเองการที่เรารักตัวเองนะสิ่งที่ตามมามันที่สุดเลยบอกเลยที่สุดคนเรามันมีการล้ม นะ เราเลือกสิเราล้มเสร็จแล้วเราจะล้มอีกไหมเพราะเรารู้นี่นะเรารู้นี่อุ้ยตายขอบคุณค่ะสำหรับการสั่งของนะคะขอบคุณมากมากเลยโอ้ยการมีขนตาเป็นของตัวเองนี่มันทาไม่หยุดเลยอะนะแล้วการเนี่ยเราไม่ได้เรา เราไม่ได้ไปเรียนแต่งหน้าแบบเต็มร้อยแต่ทุกคนรู้ไหมว่าเราอะขนตาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญสุดเพราะเวลาที่เราปัดขนตาตามันจะเปิด นะจะว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะผู้ชายก็ต้องฉลาดนะดัดขนตาแล้วทำไมรู้ไหมหืมแล้วก็ปัดมัสคาร่าสีใสตาโตตาโตเรียกอะไร คิ้วคือหน้าต่างตาคือประตูค่ะ แล้วมันจะมีความสุขไหมล่ะแม่ลีดูแลแม้กระทั่งฟันฟันซึ่งตอนเด็กอ่ะ คือเราปวดฟันน่ะก็พูดแบบไม่อายอ่ะเราปวดฟันน่ะเราจะไปหาหมอฟันหรอหมอฟันหาที่ไหนล่ะรู้จักไหมปวดฟันก็ใช้เชือกเนี่ยผูกฟันแล้วก็ตีแมวโอ้ย ไปเลยไปพร้อมเชือกแมว อะไรเกิดขึ้นมีความสุขนะ มีความสุขแต่นะวันนี้รู้เลยว่า โอ้ยไม่มีฟันสองซี่นี้โอ้ยสันมามันอาจจะเกิดการผิดพลาดไม่ได้สวยเต็มร้อยก็เลยไปทำรากฟันตอนนี้ก็มีฟันครบแล้วขอบคุณสามสิบสอง Dental Clinic นะคะที่ดูแลเรื่องฟันให้แม่ลีแล้วก็ขอบคุณมากทั้งเจ้าของทั้งคุณหมอทั้งสองท่านนะคะก็ขอบคุณมากๆสำหรับการดูแลฟันของแม่ลีในความปลอดภัยด้วยเพราะการที่เราจะทำฟันเนี่ยเราต้องหาคลินิกที่ที่ที่แบบเขาเรียกอะไรอะทำฟันโดยตรงอะนะมีสถานที่สะอาดแล้วก็ทำแบบไม่ใช่ทำชั้นเดียวไม่ได้ทำเออชั้นเดียวหรืออะไรหรือห้องเล็กๆก็ไม่ผิดนะแต่ทำเป็นเหมือนแบบโอ้โหสามสี่ชั้นน่ะอันนี้เนี่ยคือตั้งใจทำฟันจริงๆก็ชมนะคะสามสิบสอง Dental Clinic คุณต่ายนะคะหมอต่ายขอบคุณมากนะคะที่แบบ เชื่อมั่นในตัวแม่ลีนะคะ แล้วแม่ลีก็อยู่ที่นี่นะคะ เรื่องฟันนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ เอส แอล ซี นะคะที่ฉีดวิตามิน ดี สาม ให้แม่ลีอะทุกคนค่ะ เดี๋ยวพูดอันนี้มากกันไปฉีดวิตามิน ดี สาม ให้แม่ลีเพราะแม่ลีไม่สามารถที่ จะไปตากแดดเอาวิตามินดีได้เหมือนพวกต่างเหมือนเหมือนเหมือนคุณต่างชาติได้นะคะ เพราะคุณต่างชาติเนี่ยตากแดดยังไงก็โอเคนะคะ แม่ลีก็ฉีดวิตามิน ดี สาม ขอบคุณการสนับสนุน เอส แอล ซี นะคะ ที่สนับสนุนแม่ลีทุกอย่าง ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ที่แม่ลีบกพร่องในเรื่องของ ในเรื่องของ ร่างกายภายในและภายนอก ขอบคุณการดูแลที่แบบที่สุดนะคะ ขอบคุณคุณนี้ ขอบคุณหมอดา และคุณหมอทุกท่านที่ที่ทำให้แม่ลีนะคะ คุณหมอบางท่านก็เอ่ยชื่อไม่ได้ ก็ เราก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็ทำให้แม่ลีไม่ผิดหวังเลยนะคะ ตอนนี้ก็เห็นไหมการที่เราเป็นธรรมชาติเวลาเท่านั้น อายุอะไรล่ะนะขนตาที่เรามันไม่มีสักเส้นหนึ่งตอนนี้มันมีเกือบครบหมดแล้วว่าแค่เราอดทนมันคือมันคือส่วนหนึ่งในชีวิตเราที่มันอยู่กับเรา ทั้งเวลาตื่นและเวลาหลับทั้งเวลาที่เราจากโลกใบนี้ไปแล้ว หรือเราเพิ่งตื่นขึ้นมาจากลืมตาเป็นโลกทุกอย่าง ลืมตาอยู่ในโลกไม่ใช่เป็นโลก เรามีเขาเราเก็บเขาไว้ เขามีความสำคัญกับเราที่สุดเพราะอะไร เขาคือสิ่งที่จะพาเราไปหาทุกอย่าง ไม่ว่าความรักของครอบครัว ไม่ว่าความรักของการมีครอบครัว ไม่ว่าข่าวความรักของคนรอบข้าง เวลาที่เราเจ็บป่วย คนรอบข้างเราเขาไม่ได้มีเงินที่จะขึ้นรถมาดูแลเรา เขาไม่ได้มีเงินที่จะเดินทางมาหาเราด้วยความรักแบบเพื่อนหรือความรักแบบอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเรารักษาร่างกายเราให้ดีก่อนที่เราจะไปให้คุณหมอช่วย แม่ลีว่าคุ้มค่ะ อันนี้ปัดบ่อยหน่อยนะคะ เพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องใส่ขนตา จริงๆไม่ใส่ขนตาก็ประหยัดแล้ววันหนึ่ง ถึงมันจะเป็นเงินเล็กน้อย แผงละประมาณร้อยสองร้อยอย่างเงี้ย ถ้าเราเนี่ยประหยัดมันได้ โดยที่ ยังไงเราใช้เราก็ต้องเลิกใช้ต่อวัน อะไรที่ใช้ในระหว่างวันเนี่ย เราต้องหาของที่ประหยัดทุกคน เอามาอุ้ยพูดเรื่องอื่น คนก็ซื้อกระชุยหมดเลยกระจุยหมดเลย พอแล้วแค่นี้ไม่ต้องเอาเยอะ ขนตาล่างก็ไม่ต้องใส่เดี๋ยวมันเวอร์เกินไป เพราะวันนี้เบาๆ แล้วผมเรามีไม่เยอะ เราก็เอาข้างหลังขมวดมวยแบบนี้เพื่อให้ดอกกุหลาบในตัวเรา แล้วก็เป็นของเราเองเราคิดของเราเอง เพื่อให้ดอกกุหลาบในตัวเราเนี่ยมันได้เปล่งออกมา เพราะอะไร ถ้าผมมากระลวกกระเลียอีดอกกุหลาบอันนี้ก็จะไม่เห็นถูกไหมแล้วก็ถ้าเราทำอย่างนี้เรามีอาชีพอะไรเราทุกคนเรามีอาชีพดูแลผิว เรามีอาชีพที่ต้องให้คนเห็น โอ้ยทุกอย่างในร่างกายเนี่ยแม้กระทั่งมือเนี่ยเราก็หาตังค์ได้นะทุกคนแม้กระทั่งผิวเราก็หาตังค์ได้แม้กระทั่งฟันเราก็หาตังค์ได้แม้กระทั่งผมเราก็หาตังค์ได้เราดูแลดีๆก็มีคนจ้างเรานะไปเป็นพรีเซนเตอร์ไปไลฟ์ถามว่าเวลาที่เราจะเป็นพรีเซนเตอร์หรือไปไลฟ์เราก็ต้องชิมก่อนนะโอ้ยดีจริงเปล่า เราก็ต้องเอามากินก่อนดีจริงเปล่าไม่ใช่ว่าจะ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 ไป แล้วถ้าเกิดมันไม่ดี คนเขามาว่าเราอะ แล้วเขาเอาหลักฐานมาให้ดูเงี้ยเราอายเขาไหมเราอายเขาไหมไม่มีก็ไม่กินยืมเงินใครก็รีบใช้แค่นี้จบแล้วก็ไม่เป็นภาระใครเพราะยืมก็ต้องรีบใช้ไวๆเพราะเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะเสียชีวิตหรือเปล่านะเสียชีวิตหรือเปล่าแล้วเขาจะต้องเดือดร้อนเพราะเราแล้วเราก็ไม่อยากให้คนยืมเงินเพราะเรากลัวเขาเสียชีวิตและเราก็ไม่อยากยืมเงินใครเพราะกลัวเราเสียชีวิตอะไรที่รักเรารีบเรารีบใช้หนี้เขาเลยแต่ใครที่คิดว่าเอาของเราไปแล้วแล้วเขาฉลาดเอาของเราไปแล้วแล้วก็โอ้โหฉันเก่งฉันยังงงอย่างนี้เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะแล้วก็บอกบางคนนะคะที่ คิดว่า เออหลอกอยู่นั่นแหละนะไม่ใช่โง่แต่บางต้องคิดว่าถ้าเราไม่เสียเงินอะ ล่าสุดที่ผ่านมาไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ก่อนที่จะมาเป็นแม่ลีก็ไม่ได้ผิดเลยอะนะไม่ได้ผิดเลยอะก็เอาไปสิเราคิดว่าถ้าเราไม่เสียเงินก้อนนี้เราอาจจะตายระหว่างความตายกับเสียเงินแม่ลีเอาเงินให้คุณและเอาความเป็นมนุษย์กลับมาดีกว่าเป็นคนที่ยังไม่ตายกลับมาเพราะบางคนน่ะที่เรามีปัญหาในเรื่องเงินหรือว่าเรื่องของการที่เอาเปรียบเราเนี่ยเรามองเขาเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเขายังไม่ทันตายเลยทุกคน เต็มโลง อย่างเรานี่ถ้าเกิดเราตายนอนได้สองคนเลยโลงดูดิเรากินอาหารที่บริสุทธิ์เพราะเป็นเงินที่บริสุทธิ์คิดเองนะ เราก็จะถ่ายออกในของที่ไม่ดีความคิดของตัวเองนะเพราะอันนี้กระแนะกระแหนคนที่ รู้ว่าเอาเปรียบเรา แล้วรู้ว่าทำร้ายจิตใจเรา แล้วรู้ว่าอะไรนิดๆหน่อยๆนะ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยจะพูดแต่ความดีมันก็ไม่ได้ จะพูดแต่เรื่องอะไรไม่ได้ เพราะบางอย่างเนี่ยก็ให้รู้บ้างว่าฉันไม่เอาเรื่องเธอ เพราะว่าถ้าฉันไปพูดจาแบบโอ้โหเยอะแยะ เธอก็ฟ้องฉันกลับกฎหมายคอมพิวเตอร์มันรุนแรง แต่ฉันบอกเลยนะคะว่าไม่เป็นไร ฉันก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใคร แต่ถามว่าคุณมีความสุขไหม คุณไม่มีความสุขแน่นอน ฉันคิดนะ ฉันคิด อุยตายพูดแล้วเป็นเส้น เดี๋ยวต้องไปแล้วนะ เร็วๆนี้นะคะ เตรียมเลยนะคะ เอส แอล ซี ค่ะ เตรียมเลยค่ะ พูดเป็นเส้นไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ พูดเป็นเส้นอย่างนี้ไม่ได้เด็ดขาดนะคะ มันควรจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน ไม่ได้เด็ดขาดนะคะ พูดเป็นเส้นอย่างนี้รับไม่ได้ รับไม่ได้ รับไม่ได้เขาเรียกว่าเสื้อหลวม ฉีดโน่นฉีดนี่โอ้ยเหมือนเสื้อหลวมเอาเข็มกลัดมาติดไม่ได้ค่ะอะไรเนี่ย แจ้งเตือนนโยบายการอนุญาตให้อะไรไม่รู้โอ้ไม่เอาแล้วเอาเท่านี้แหละ นะโอ้ขอบคุณมากสำหรับการสั่งซื้ออีกแล้ว นี่นี่มันต้องอะไรเสื้อหลวมก็ต้องตัดจ้าจะมาฉีดโน่นฉีดนี่หรือเอามาเอาเข็มกลัดติดนะโอ้มันก็ดูไม่เนียนค่ะ อันนี้เนี่ยคอเปรียบเสมือนเสื้อนะคะตอนนี้คอมันอึบเราก็ต้องอืม เออไม่ซีเรียสค่ะทำร่างกายให้แข็งแรงก่อนแล้วก็ไม่ได้เครียดอะไรมันไม่มีอะไรที่สวยแบบ ในโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่เป็นธรรมชาติเห็นไหมใช่ปะไม่มีอะไรที่เป็นธรรมชาติเราต้องรู้สัดส่วนในการที่เราชอบรู้สัดส่วนในความพอใจของเราเราต้องมองกระจกก่อนเราชอบไหมถ้าเรามองกระจกเราชอบเราทำเลยหลังจากนั้นคนจะติจะเตียนจะอะไรเราเอามาเป็นข้อคิดว่า จริงเหรอ จริงเหรอแค่นี้ก็มีความสุขเห็นไหมเช้าๆแบบนี้นะวันละหน่วยสิบร้อยวันหมื่นอย่างเงี้ย happy แล้วนะให้มีเงินเข้าบ้าน ของเราคือบ้านของเราคือตัวเราและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีความสุขเพราะทุกวันเนี่ยนี่คือการทำงานอยากบอก อยากบอกคนหลายๆคนน่ะจริงๆหาเงินไม่ยากเขาเรียกว่านิ่ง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 สอยเงินเอาเราดูเลยในร่างกายเรานะเรามีอะไรเป็นทรัพย์เช่นบางคนมีผิวเป็นทรัพย์ถูกไหมบางคนมีมี body เป็นทรัพย์บางคนมีอะไรเป็นทรัพย์ดึงความเป็นทรัพย์ของแต่ละอย่างในตัวเองเนี่ยที่มันดีที่สุดแล้วที่ว่ามันทำเงินให้เราได้เนี่ยออกมาแค่นั้นเองใช่ไหมแค่นั้นเองแล้วมันไม่ได้ยากเลยเห็นไหมภายในค่ำคืนใครจะคิดว่าความใน ภายในค่ำคืน เปลี่ยนชีวิตคนได้ เหมือนคนที่ได้อะไรมาเต็มร้อยภายในค่ำคืน ลงไปเหลือศูนย์คนที่ลบศูนย์ภายในค่ำคืน โอ้โหเกินร้อยอะในโลกใบนี้ อ่านหนังสือเยอะก็ดีเพราะเราได้ข้อมูลคนอื่นมาใส่ในหัว ส่วนแม่ลีไม่อ่านหนังสือแม่ลีพยายามทำอะไรก็ได้ที่คนเนี่ยชอบหนึ่งต้องเรียนเยอะๆเพื่ออะไรเพื่อเรียนแล้วจะได้มาทำงานจะได้มีอาชีพจะได้สบายแต่แม่ลีคิดว่าสำหรับตัวเองนะความคิดส่วนตัวแม่ลีเรียนเพื่อเอามาวางไว้ว่า <laughs> พูดรอเรือไม่ชัด หรือการที่เรามาพูดอย่างเงี้ยพูดอะไรไม่ชัดเลยอย่างเงี้ยคนก็จะไม่ด่าเราว่า ไม่มีการศึกษาแต่เปล่า ฉันมีการศึกษา ฉันรู้ว่าฉันจะพูดยังไง ฉันรู้ว่าฉันจะทำยังไง เพื่อให้ฉันอยู่รอดในโลกใบนี้ เพราะฉันไม่ได้เกิดมามีพ่อแม่ที่คอย support ฉันต้องไป support พ่อแม่ ต้องไป support น้อง ต้องไปทำทุกอย่างให้เขา เพราะว่าเราเป็นพี่คนโต และบอกทุกคนเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเดินทางของเราเนี่ยมันยากไหม ทุกคนบอกอ๋ออย่างงั้นอย่างนี้อย่างเงี้ย คิดดีๆทำไมคนรุ่นใหม่ประสบความสำเร็จ ยี่สิบ กว่าเลขสอง ประสบความสำเร็จเลขสาม ไม่ว่าจะมีเอ่อความโชคดีของการมีทรัพย์สินจากบรรพบุรุษ หรือบางคนโชคดีจากการที่ตั้งใจเรียน ทุกคนมีหลายอย่าง แต่ต้นทุนของเราล่ะ เราไม่มีต้นทุนอะไรเลย ศูนย์ ในความเป็นศูนย์ของเรา เราคิดสิ พ่อแม่เป็นชาวนาให้ร่างกายเรามาสูงร้อยเจ็ดสิบเฮ้ย เราไปเรียนก็เรียนไม่รู้เรื่อง เพราะอะไร เพราะเราคิดอยู่อย่างเดียวว่าจะหาเงินที่ไหนให้แม่ อุ๊ยวันนี้จะไม่อยากเอาตังค์แม่เลย อุ๊ย เราคิดมาตั้งขนาดนั้น อุ๊ยแม่ไปนาตั้งแต่เช้าอ่ะ ขายอยู่ในนาน่ะ แล้วแม่หิ้วเป็นโตไปนาน่ะ พ่อตื่นตีห้าน่ะ แม่ก็ไปนากันหมดแล้ว แล้วทิ้งเราอยู่บ้านดูน้องสามคน โอ้ ทำไงดีอ่ะ อุ๊ย ทุกคน มันดีใจที่สุดเลย ที่เราได้เกิดเป็นอย่างนั้น เพราะเราเกิดเป็นอย่างนั้นเราถึงมีวันนี้ เพราะเรารู้ค่าของเงิน และเราไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าน้อยใจเลย แล้วเราก็ดึงทุกอย่างในร่างกายเรามาออกมา เรามาคิดว่า เฮ้ย เราอายุหกสิบ หกสิบเอ็ด กว่าเราจะมาวันนี้ได้ตั้งหกสิบปีอ่ะ บางคนเพื่อนบางคนก็เสียชีวิตไปแล้ว แต่บางคนเนี่ยอายุน้อย เขาก็สำเร็จสำเร็จมากกว่าเรา หรือเขาดีกว่าเรา เรามองเขา และเราก็คิดในตัวเราว่าเราพอใจ แล้วก็บอกทุกคนไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายสำหรับคนที่ไม่มีต้นทุน ไม่มีทรัพย์สิน ไม่มี ไม่มี เขาเรียกอะไรนะ ไม่มี เอ่อ เอาง่ายภาษา ภาษาชาวบ้านก็คือ ไม่ได้คาบช้อนเงินช้อนทองออกมาจากร่างกายแม่ จากร่างกายพ่อ แค่นั้นเองการคลอดของแม่ก็คือ โอ้โหหมอตำแยสี่บาทค่ะทุกคน แต่เก็บกดมีลูก อุ๊ย เราต้องคลอดอย่างดีค่ะ นะ แล้วห่อด้วยแพมเพิร์สค่ะ ดิฉันก็ฉีกผ้าถุงห่อค่ะ พ่อพายเรือมารับ พ่อมีเรือนี่ก็คนรวยแล้วทุกคนนะ แล้วก็พายมาตามลำคลอง แค่นี้เรามีความสุขแล้วอะเราก็มองพ่อกับแม่เรา แล้วเราก็มีความสุขว่าเราไม่เคยไม่เคยขาดตอนเด็กไม่เคยขาดพ่อแม่สักวันหนึ่งอะเพราะพ่อหุงข้าว แม่ซักผ้า พ่อซักผ้า แม่หุงข้าว ไม่มีเงินเธอเงินฉันเงินเราสองคน และการที่เราเนี่ยได้ซึมซับสิ่งแบบนี้มาเนี่ย มันเกิดความรับผิดชอบ ทุกคนมันเกิดความรับผิดชอบเพราะเราอะพ่อแม่เราดูเรามาตั้งแต่เด็กถูกไหมแล้วเวลาที่เราโตขึ้นมาเรามีลูกเราก็ต้องดูแลลูกเราอะเราหายใจแทนลูกเราอะเรากินอาหารแทนลูกเราได้อะเราไม่มีชีวิตเพื่อใครเลย เรามีชีวิตเพื่อลูก เพราะอะไรเพราะพ่อแม่เราก็มีชีวิตเพื่อลูก แค่นี้เอง แค่นี้เอง แล้วเว